อันนี้ทำไมต้นเล็กกว่า สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้ในช่วงทดลองวิทยาศาสตร์นะคะเราจะมาลองปลูกต้นหอมโดยไม่ใช้ดินกันค่ะอันนี้เด็กป สาม เขาก็ให้ทำแบบนี้แล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว Papapha จะมาเป็นแม่แบบให้ดูว่าวิธีทำมีอะไรยังไงบ้างถ้าใครพร้อมแล้วขอคนละหนึ่งไลค์ตามมาดูกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะมาตัดขวดก่อนค่ะเอาประมาณสักคอขวดเนาะอันนี้ต้องให้ผู้ใหญ่ทำเนาะจิ้มไปก่อนค่ะจิ้มให้เขามีรอยนิดนึงตรงนี้มีดอะนะ ก็ใช้กรรไกรตัดอีกทีเพื่อความสวยงามไม่งั้นมันจะซูบูซิเบนะทุกคน
Okay.
ค่ะเราตัดขวดมาแล้วจะบอกว่านี่คือฝีมือของเด็กป สาม นะอันนี้ก็คือสอนน้องกัดทำไปด้วยเลยนะคะนี่ <laughs> ก็คือมันจะเป็นแบบนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะใช้ได้ค่ะเราก็มาเลือกหัวหอมกันค่ะหัวหอมเนี่ยถ้าเราทิ้งไว้อะเนี่ยก็คือเสียแล้วนะแล้วมันก็ขึ้นมาแบบนี้เนาะเราให้เราตัดตรงหัวทิ้งไปตรงนี้เป็นรากนะตรงนี้เป็นหัว เลือกมาสองอันนะตัดอย่างนี้ค่ะ ตัดทิ้งไปเลยนะทุกคน นี่ ไม่ต้องกลัวเนาะตัดไปเลยค่ะแล้วก็มาทำขั้นตอนต่อไปค่ะตอนต่อไปนะคะเปิดฝาไว้นะคะแบบนี้ แล้วก็เอาหัวหอมที่เราได้นะมาใส่ไว้อย่างนี้ นี่เห็นปะประมาณนี้เนี่ยถ้าเราเลือกหัวเล็กเกินไปอะมันอาจจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้มันอาจจะหลุดลงไปนะทุกคนดูเห็นปะฟลุปหลุดลงไปนะคะเอาแบบ ให้มันแบบ พอได้นะคะแบบนี้เราก็เอามาวางไว้บนนี้แบบนี้ค่ะซึ่งเราจะต้องใส่น้ำประมาณนี้เพื่อให้ตัวเนี้ยมันโดนน้ำอยู่ตลอดเวลาเนาะแล้วเราก็ไม่ต้องรดน้ำด้วยค่ะเทน้ำลงไปค่ะ นี่นะทุกคนเยอะเกินก็เทได้นะเอาแค่พอแบบรากเขาปริ่มปริ่มน้ำประมาณนี้นะคะแค่นี้เองถ้าได้เราก็ได้ครบทั้งสองอันแล้วนะคะเราจะทิ้งเขาไว้แบบนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะอยู่ในที่ร่มก็ได้อยู่ในแดดเบาๆได้นะคะทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูว่าจะงอกขึ้นมาขนาดไหนตามมาดูกันเลยค่ะถ้าได้ผ่านมาแล้วค่ะหนึ่งอาทิตย์ทุกคนแต่ว่าทำไมโตไม่เท่ากัน <laughs> อันนี้ทำไมต้นเล็กกว่าอันนี้ต้นใหญ่ อันนี้คือหนึ่งอาทิตย์นะทุกคนถ้าสองอาทิตย์หรือว่าทิ้งไปเรื่อยๆเขาก็จะสูงขึ้นมาเราสามารถงับเขาเอาไปทำไข่เจียวใส่ต้นหอมได้ค่ะไข่เจียวต้นหอมหมูสับอะไรเงี้ยเพิ่มความแบบหอมมุ้งมิ้งอันนี้รากของเขานะคะทุกคนดู นี่รากเขานะคะเรียบร้อยแล้วก็ปลูกขึ้นจริงๆนะทุกคนแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยเนาะถ้ายังไงก็ลองไปทำดูนะใครสนใจจะทำส่งคุณครูก็ทำได้เลยนะคะวิธีง่ายๆค่ะให้คลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วเด้อบ๊ายบายจุ๊บๆ